นี่ได้แล้วนะคะจะนึ่งแล้วก็จะไปเจียวกระเทียมนะคะ สาคูไส้หมูร้อนๆจ้า เพื่อน เพื่อนเอ้ยดูวันนี้อากาศหนาวฝนตกทั้งวันเลย สามวันแล้วไม่ได้เข้าสวน วันก่อนนั้นเอ่อ เข้าตอนเช้าเมื่อวานซืนเพื่อนมาหาเมื่อวานก็ไปซื้อของ เพื่อนมาหาก็ฝนตกเมื่อวานก็ ไม่ตกหรอกอากาศหนาวแต่ไปธุระ วันนี้ตกทั้งวันเลยเนี่ย เพิ่งจะหยุด ยายจะรีบไปเก็บจะเอาไปเก็บมะเขือเทศมาทำกับข้าวให้พี่หมื่นแป๊บหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อตั้งหลักก่อน เดี๋ยวจะวิ่งไป <laughs> สามวันแล้วไม่ได้เข้าสวนเพื่อนๆในสวนก็ไม่สนใจอะไรแล้วมะเขือเป็นไงมั่งก็ไม่รู้ เพื่อนๆเอาหมูบดมาผัดผัดอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะราดเส้นง่ายๆกับข้าวง่ายๆเราเราทำให้พี่หมื่นก่อนตัวเองค่อยว่ากัน นี่ก็เอามะเขือ ฟักทองมา ใส่ไปลูกเดียวเองเนาะ ส่วนนี้หมูรมควัน ดองเอาเอาออกจากน้ำดองแล้วก็มาใส่มาแช่น้ำเปล่าไว้คืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเอาเอาไปรมควันนะคะ ที่พี่หมื่นหมักไว้วันนั้นนะเนาะหมักเกลือ ดองดองดองเกลือ แล้วนี่ ยายไม่กิน <laughs> มันจืดๆอ่ะไม่ชอบ อยากกินสาคูไส้หมูก็แค่ลงห้องใต้ดินนะคะ แช่สาคูไว้เดี๋ยวจะปั้นไส้ก่อนนะคะ ไส้นี่เวลาเราทำทำเยอะๆแล้วเราก็แช่แข็งไว้ นะ ทำได้แล้วแหละเพื่อนๆมัวแต่คุยโทรศัพท์เพื่อนโทรมา ก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเราอยากได้สาคูยายแช่สิบห้านาทีนะคะ แช่ไว้แช่สาคูไว้ก็มาปั้นไส้ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเอาหนาหรือบางเนาะ นี่ ได้แล้วแล้วก็จะเอาไป นึ่ง นึ่งไว้เราจะเจียวกระเทียมนะคะทีนี้เจียวกระเทียม หอมเด้ เสร็จแล้วจ้า น่าเสียดายเนาะสีเขียว ตอนแรกว่าจะเอาสีขาวมาแล้ว สีเขียวมันยังไงไม่รู้ มันเขียวไปหมด สาคูไส้หมูจ้า เห็นไหม อยากกินก็แค่ เข้าสวนลงห้องใต้ดินก็ได้กินแล้วจ้า มาเด้อ ร้อนๆ เพื่อนจ๋า เพื่อนเพื่อนจ๋า อยากกินตอนไหนก็ได้กินจ้า